ขอสัมภาษณ์คนดัง YouTube นะคะ พี่แกะ อดีตพี่แกะทำงานอะไรเอ่ย
อดีตพี่แกเป็นทนายความนะครับ เป็นนิติกรและเป็นนักวิชาการนะครับ ผมสำนักงานยุติธรรมจังหวัดแพร่ครับผม
ก่อนหน้านั้นพี่แกะได้เงินเดือนเยอะไหมคะ
ก่อนหน้าก็เงินเดือนก็ตามเรทของราชการนะครับ เป็นพนักงานกองทุนกองสำนักงานกองทุนยุติธรรมก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ เป็นจุดสตาร์ทนะครับผม
แล้วทุกวันนี้พี่แกะยังทำงานเดิมอยู่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ทำแล้วนะครับผม
แล้วเอาเงินจากที่ไหนไปเลี้ยงครอบครัวลูกหนึ่งคนเมียอีกสองคนนะคะเอ้ยไม่ใช่เมียหนึ่งคนค่ะ
ก็ <laughs> ก็อ่า YouTube นะครับ ตอนแรกก็ทำแบบเล่นๆนะครับ ไม่ได้จริงจังในการทำก็คือเหมือนเราถ่ายอ่าถ่ายคลิปวิดีโอเล่นๆนะครับ ว่าเออวันนี้มีสินค้ามานำเสนอตัวนี้นะครับ ผมราคานะครับชื่อสินค้าราคาเท่าไหร่นะครับ คนไทยนะครับไม่ชอบ ไม่ชอบการดูอะไรที่ยาวๆนะครับ ก็ทำแบบสั้นๆนะครับ เออมือถือตัวนี้ราคาแค่นี้นะครับ มีคุณสมบัติประมาณนี้สนใจติดต่อนะครับ โทรหรือแอดไลน์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ของเรานะครับ ผม แล้วก็ฝากให้เขากดติดตามนะครับทำเล่นๆนะครับ เราก็จะได้ลูกค้าทำทุกวันทุกวันนะครับ ลูกค้าก็จะติดตามติดตามเข้ามานะครับ
อืม แล้วทุกวันนี้เป็นเป็นสินค้าอะไรคะที่พี่แกขายค่ะ
เป็นสินค้าเกี่ยวกับชื่อรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวก็มีเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับมีดทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็จะลามไปถึงอุปกรณ์เพื่อการเกษตรนะครับมีด
อืม
จอบเสียมพร้านะครับ ผมแต่ก็จะมีลักษณะที่เราทำพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ ก็คือจุดเด่นสินค้าของเราอาจจะไม่เหมือนของคนอื่นนะครับคมกรีดกระดาษได้นะครับโกนหนวดโกนขนได้นะครับผมนะครับ
แสดงว่าได้เงินสองทางเลยก็คือจากการขายด้วยแล้วก็จากช่อง YouTube ด้วย
ครับ
ค่ะทุก
หลักๆคือได้จากการขายนะครับ ส่วน YouTube
อืม
อย่าคิดว่าจะได้นะครับ ก็คือ มันจะต้องผ่านเกณฑ์ก่อนนะครับ มันจะเป็นผลพลอยได้ที่เราทำคลิปนะครับ ผมถ้าครบหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็จะมีเงินสะสมให้อยู่ที่ เงินของของดอลลาร์ของสหรัฐนะครับ ผมก็มา สามพัน กว่าบาทถ้าหนึ่งร้อยก็เราเบิกได้นะครับผม
ค่ะ
แต่
แล้วอยากถามว่าทุกวันนี้รายได้ประจำจากการขายของจากการรีวิวของใน YouTube เยอะไหมคะ
เยอะครับผม
ประมาณได้ไหมคะประมาณ
ประ ประมาณก็หกหลักเหมือนกันครับผม
หกหลักเลยเหรอคะ
ครับ
แล้วเหลือเก็บไหมคะ
เหลือเก็บครับ อันนี้คือเหลือเก็บนะครับผมเหลือเก็บนะครับผม
อืมสุดยอดเลยค่ะ
ครับ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะโชว์ YouTube หน่อยนะคะพี่แกะถ้าใครสนใจ ในช่องในช่องนี้นะ สามารถไปดูนะคะ ไปดูและติดตามพี่แกะได้
พิมพ์คำว่าเสือเสิร์ชก็ได้ครับเสือเสิร์ชมีดเดินป่า
ในช่อง อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ เสือเสิร์ชมีดเดินป่า จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ
ครับผม
ใครที่ชอบมีดเดินป่าก็ไปช้อปปิ้งในช่องของพี่แกะได้ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ชั่ว
<laughs>